มาครับคุณผู้ชมใครหาสีดำใครชอบสีดำอยู่ครับ คันนี้น่าสนใจอีกหนึ่งคันครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ตัวรองท็อปปี 2019 ครับ รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก หรือว่าทุก 6 เดือนนะครับเขาจะถูกเรียกเข้าศูนย์ตลอดเลยนะภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว จอตรงกลาง touch screen นะครับความพร้อมของรถออปชั่นของรถเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งาน จอตรงกลางมีกล้องถอยมีระบบแอร์เป็นระบบออโต้เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยได้เลย นะครับ 369,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 กว่าบาทนะครับน่าสนใจมากใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบ กุญแจสำรองมีให้ครบ ยางเป็นปี 24 ใช้ได้ยาวๆ ผ่อน 6,200 สนใจไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมมองว่าโอเค สวยนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว เดินแกะเดินแงะมาให้ดูแล้ว เป็นสีดำอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะโอเคในทุกๆอย่างเลยนะครับทะเบียน 3401 คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับเป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 นะครับมือเดียวจากป้ายแดงครับเป็นรถหน่วยงานนะครับก็ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยทุกหมื่นโลหรือว่าทุก 6 เดือนตามสไตล์ของรถที่เป็นรถหน่วยงานนะครับเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับแล้วก็ผมตรวจสภาพรถนะครับให้ฟรี 274 จุดนะครับมันจะเป็น บริษัท inspector นะครับก็คือบริษัทมาตรฐานสากลเนี่ยนะฮะเข้ามาตรวจรถให้เรานะครับพร้อมกับมีใบ cer ตัวรถออกให้นะครับขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารเลย ธนาคารเนี่ยจะเป็นคนส่งตรวจนะ รางวัล Champion of the Year ที่เราได้มานะครับที่บริษัทเพชรยนต์ได้มาเนี่ยก็มาจากการตรวจรถนี่แหละ เราตรวจคุณภาพรถของเรานะครับเป็นเกรด A ทุกคันเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมานะฮะเราก็เลยได้รางวัลที่ 1 ระดับประเทศ Champion of the Year มานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมซื้อขายกับผมคุณผู้ชมสบายใจได้ แต่ละคันที่ผมเอามาลงคลิปให้ดูเนี่ยแปลว่าผมคัดมาให้ดูแล้วนะครับหนึ่งเลยการันตีได้ว่าไม่มีชนหนักนะครับสองเนี่ยที่ผ่านสายตาผมเนี่ยผมก็มองว่ารถมันช้ำไหมมันอะไรไหมนะครับมันควรไหมที่ ลูกค้าผมจะได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับดูคลิปจบพี่จะเห็นทุกรายละเอียดรถสภาพเป็นยังไง หัวน็อตเม็ดอาร์คจุดสนใจในการดูรถยนต์มือสองดูตรงไหน เดี๋ยวพาไปดูนะครับจะได้เห็นชัดๆเลย บอกราคากันก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องรอช้ากัน <coughs> ขอไปครับคุณผู้ชม Vios 1.5 รุ่น Mid ครับ ปี 19 คันนี้ฮะ 369,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,270 บาท rate ผ่อนนะครับ เป็น rate เขาเรียกว่า flat rate นะครับ ตายตัวนะครับ ผ่อนราคาเนี้ยตายตัวเลยตลอดอายุสัญญานะครับ ไม่มีขึ้นหรือไม่มีลงแล้วนะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องเครดิตเนี่ยมีผลนะฮะ rate ผ่อนเนี่ยผมคร่าวๆให้ก่อนที่ 7 ปีนะครับ ใครอยากผ่อน 4 ปี 5 ปี 6 ปี มาแจ้งกันหลังไมค์ได้ ผ่อนเท่าไหร่นะเราต้องดูอาชีพด้วยนะฮะ อาชีพทำงานอะไรนะ ถ้าเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี หรือว่ามีประกันสังคมนะครับ เอาดอกเบี้ยไปเลยครับ เริ่มต้นก่อนเลยพื้นฐาน 2.79% นะครับ ถ้าประวัติเครดิตดีเอาไปเลยครับ 2.59% นะครับ ถูกๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มอื่นซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่อาจจะต้องมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดผมแจ้งรายละเอียดในคลิปเนี่ยอาจจะยาวเกินไปนะ เยอะเลยนะพ่อค้าแม่ขายซื้อได้นะครับ อาชีพอิสระซื้อได้ เรามาคุยกันเรื่องหลักฐานรายได้นะฮะ ตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบไหนเนี่ยติดต่อสอบถามพูดคุยปรึกษาได้นะครับ เบอร์โทรหน้าคลิป 0855366287 นะครับ เรามาดูรถกันดีกว่า ทะเบียน 3401 คันนี้เป็น Vios สีดำนะครับ สีดำสวยๆเลยคันนี้ ไม่มีรอยขนแมวนะฮะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ ด้านหน้าตัว Mid ตัวรองท็อปนะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้ว ไฟ Daytime Running Light มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตาไฟหน้านะครับ ชุดหลักชุดใหญ่เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ทำหน้าที่ LED แบบ Light Guiding นะฮะ โลโก้ Vios สลักไว้ชัดเจน ไม่มีแตกลายงานะครับ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมชัดนะ แต่ฝากระโปรงเนี่ยมีการเก็บงานอยู่แล้วนะครับ ผมเห็นก็รู้แล้วเนี่ย มันจะเป็น ดูก็รู้อะเอาง่ายๆคุณผู้ชมครับ มันจะเก็บในเรื่องของตัวพวกรอยสะเก็ดหินนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปจิกซีลดูกันท้ายคลิปว่าซีลเดิมอะไรเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวพาไปให้เห็นจะๆนะครับ ล้อฮะแม็กเดิมโรงงาน รมดำปัดเงานะครับ จากโรงงานดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD นะครับ รัดมาพร้อมกับยางปี 2024 นะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วนะ ไอยางที่มันดูอาจจะเลอะๆหน่อยเนี่ย เพราะว่าพื้นครับเนี่ย พื้นฝุ่นมันเยอะเนาะคุณผู้ชม ยางมันก็เลยโดนฝุ่นนะครับ จริงๆ คือแบบดอกยางร่องยางคุณผู้ชมดูดิ เนี่ยขนเงาะยังติดอยู่ให้เต็มเลยนะครับ ขนเงาะทั้งหลาย นะฮะยางปี 24 ครับ ดอกยางไม่สึกไม่หลอเลย เปื้อนฝุ่นอย่างเดียวนะฮะ เบ้าโช้คครับ นี่ ส่วนที่เปลี่ยนโครงสร้าง นะครับ เดิมๆ ไม่มีแบบว่ารอยแกะรอยแงะอะไรมา เบ้าโช้คก็มี mark สีโรงงานออกมาแบบนี้ นะครับ เดิมๆครับคุณผู้ชมซุ้มล้อโช้คทั้งหลาย นะเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งซ้ายครับ คมชัดครับ ประตูไม่มีเพเยอ มองดูเลยให้เห็นชัดๆกับตา นะครับดำเงาสวยงามกระจกมองข้างแบบปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกันศาสตร์ยังไม่มีมาใครจบกับผมเดี๋ยวผมแถมให้ได้กันศาสตร์ถ้าเกิดอยากได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ เวลาเปิดกระจกนะฝนมันจะได้ไม่หยดใส่ ขออภัยครับคุณผู้ชมเจ็บคอนิดนึงขออภัยจริงๆนะตรงนี้นะกระจกเดิมแท้ครับโตโยต้าทุกบานนะครับมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับสนใจโทรมาหาผมครับบิวเพชรยนต์บิววีออสมือ2นะครับ0855366287นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับฟิล์มเสียเดี๋ยวติดให้ใหม่นะครับไม่ยากอะไรให้ดูสภาพสดๆก่อนสวยๆแบบนี้ภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยครับจอตรงกลาง touch screen นะครับมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction แน่นๆสวยๆไม่สึกไม่หลออะไรเลยนะครับไล่โครงสร้างรถให้ดูรอบคันต่อ หัวน็อตเสาบีครับ เดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจครับเดิมๆปี 19 November ก็คือรถปลายปีแล้วเดือนพฤศจิกายนนะครับจะข้ามปีอยู่แล้วนะปี 19นะครับนี่เดิมๆขั้นตอนต่อไปครับแกะให้ดูฮะโครงสร้างรถทุกคันครับเชื่อเหอะครับพี่ดูคลิปผมจบนะครับพี่เห็นรายละเอียดรถชัดเจนทั้งคันถ้าชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโทรหาผมทักหาผมนะครับเนี่ยเดิมๆเลยไล่เรียงไปสวยๆตะเข็บเม็ดอาร์ค นะฮะเนี่ย มาดูประตูหลังต่อนะดูกับผมดูให้เห็นรอบคันนะครับดูให้แบบว่าเหมือนมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพราะว่าบางทีพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอาจจะไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถเองแต่อยากได้อะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะอาชีพการเงินเงินดาวจริงๆฟรีดาวได้ใครอยากใช้เงินดาวแจ้งได้เดี๋ยวคิดค่างวดให้นะครับแต่พื้นฐานเนี่ยฟรีดาวเนี่ยผ่อนอยู่ที่ 6,270 บาทตลอดอายุสัญญานะครับเผื่ออยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้แต่ไม่มีเวลาเข้ามาดูผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าถึงที่ทำงานได้เลยจะเหนือสุดใต้สุดได้หมดทั่วประเทศนะครับถ้าชอบจัดมาครับใครไม่มีเวลาดูคลิปให้จบฮะนี่ รอยคีบระบบโรงงาน นะครับรอยคีบระบบโรงงานเนี่ยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานนะครับเขาคีบตัวถังรถปุ๊บไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับเป็นทุกคันต้องมีทุกคันถ้าไม่มีสันนิษฐานเลยครับรถชนมานะแล้วก็มาพ่นสีทำสีถึงจะไม่มีนะครับถ้าแบบนี้เดิมๆฮะ ติดมาจากโรงงานเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆคมกลมจนถึงเม็ดล่างสุด นะประมาณนี้ข้างบนขยับขึ้นมา ดูให้ชัดเจนครับดูรถทั้งทีซื้อขายกันแบบสบายใจนะครับผมคัดให้เรียบร้อยแล้วแต่ดูก็ได้เห็นกับตาอีกรอบหนึ่งอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับรวมถึงผมเองด้วยนะผมพูดตรงๆเลยนะครับแต่ทีเนี้ย ผมให้ดูชัดเจนแบบเนี้ยนะครับแล้วผมขายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นชื่อช่องผมเนี่ย บิววีออสมือสองผมเน้นแต่ Vios เลยฮะ ซื้อ Vios ซื้อยาริสมาหาผมครับบิวเพชรยนต์บิวผู้จัดการฝ่ายขายบิววีออสมือสองนะครับแล้วคุณจะได้แบบดีๆไปใช้ได้ความสบายใจเพราะว่า ผมขายแต่ Vios ผมอยู่แต่กับ Vios ผมรู้จักมันดีนะถ้าให้ผมพูดแบบนี้เลยนะครับทนครับทนแบบทนเลยนะฮะไม่เคยมีปัญหากลับมาหาผมเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมเลือกขาย Vios นะครับไม่งองแงไม่จุกจิกเป็นรถเก๋งเล็กที่แบบว่าผ่อนสบายครับไม่ได้ผ่อนแรงอะไรมากมายนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหผ่อนแคมรี่คันละหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยนะก็จับต้องได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูต่อด้านท้ายฮะ โครงสร้างรถครับ น็อตฝาท้ายฮะนี่เดิมๆ ไม่มีรอยขยับ นะครับซีลเล็บจิกเข้าไปเป็นรอยเล็บเบาๆแบบนี้ก็เป็นรอยเล็บละ นะครับ บางๆเดิมๆรูกลมๆกลมๆแบบนี้สองฝั่งเลยนี่ หัวน็อตเดิมๆครับดูกับผมดูด้วยความชัดเจนนะฮะเนี่ย ร่องท้ายเม็ดอาร์ข้างหลาย เห็นไหมฮะคาน ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับรถเดิมๆนะแผงตั้งท้ายครับหลุมยางอะไหล่ครับเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดเลยแผงตั้งท้ายครับชมครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ฮะ นี่ นะครับเปิดฝั่งนี้ให้ดูนิดนึงอึ๊บ ซีลทางมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่เม็ดอาร์คครับเรียงตัวสวยๆยาวไปถึงข้างในเลยถ้าไอซีลทางมะพร้าวตรงนี้คุณผู้ชมครับซีลทางมะพร้าวที่เราเห็นอยู่นะฮะตัวนี้นะฮะอันนี้คือซีลทางมะพร้าวนะครับปกติจะต้องเป็นสีนี้ถ้ามันเป็นสีอื่นหรือเป็นสีพื้นเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานไปเลยครับว่ารถมีการ มีอุบัติเหตุมานะจะชนเล็กชนหนักไม่รู้แต่เข้าถึงข้างในตรงเนี้ยแล้วทำสีพ่นสีมาเนี่ยคุณผู้ชมเลือกได้ครับ เราตัดสินใจได้ครับว่าเราชอบแบบไหนเราอยากหาความสบายใจหรือเราอยากหาราคาที่มันถูกถ้าคุณผู้ชมซื้อรถประเภทนั้นนะครับคุณผู้ชมอาจจะได้ราคาที่ถูกนะฮะแต่คุณผู้ชมจะไม่ได้รถเดิมครับนะฮะถ้าแบบนี้นะครับรถเดิมๆครับอันนี้มันพวกรอยเปื้อนฝุ่นนะเข้าใจกันตรงกันเข้าใจได้ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดซีมันเปลี่ยนไปเลยนะครับก็ไม่ควรนะฮะไม่ควรนะซื้อทั้งทีเราซื้อใช้ยาวๆนะไม่ใช่แบบว่าถูกกว่ากัน 20,000 30,000 แต่แบบ ยังไงอะ ได้ที่แบบ มันไม่เดิมอะนะฮะเราเลือกได้ผมเชื่อแบบนั้นนะครับขยับขึ้นนิดนึงเราใช้รถแบบ10 ปีผมว่าต้องมีอะคันนึงอะอย่างน้อยๆก็ผ่อนหมดอะ7 ปีอะนะครับ7 ปีมันอยู่กับเรานะครับเราเอาดีๆไปเลยนะถ้ามันต่างกันนิดหน่อยอะมันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับโหมันไม่ได้ราคาต่างกันเป็นแสนนี่ถูกต้องไหมฮะนี่นะครับเดิมๆนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,270 บาทคุณผู้ชมครับ อึ๊บ รอยคีบระบบโรงงานชัดเจนเม็ดอาร์คคมๆสวยๆ Vios 1.5 รุ่น Mid ได้ตัวรองท็อปนะครับออปชั่นมันครบอยู่แล้วนะเบาะก็เป็นหนังเรียบร้อยแล้วจอตรงกลางก็มีแอร์ก็แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับขับสบายกล้องถอยมีให้เรียบร้อย ใช้ยาวๆนะ Vios เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนด้วยไม่จุกจิกนะครับระบบไม่ซับซ้อนเหมาะกับใครเหมาะสำหรับ คนที่ไม่ชอบความวุ่นวายในชีวิตนะครับขับอย่างเดียวไม่ต้องมาคอยซ่อมอะไรมากมายเทคโนโลยีก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมันคือรถพื้นฐานเดิมๆเลยขับอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องมีออปชันอะไรที่แบบว่าจะใช้เป็นหรือใช้ไม่เป็นแบบนั้นดีกว่า นะครับนี่เดิมๆอ่ะให้เห็นกันแบบรอบคัน สวยๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวงดงาม ยาวจนถึงเม็ดล่างเลย ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับประมาณนี้ผมเก็บก่อนอึ๊บ นะครับน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับสติกเกอร์ลมยาง สติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะครับครบถ้วน 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,270 บาท ตลอดอายุสัญญาเบาะเป็นหนังเรียบร้อยพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแบบนี้ นะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับ traction control ครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้ นะฮะอ่ะ มาดูสตาร์ทเครื่องดูกันนิดนึง นะครับดูเลขไมล์ดูอะไรประกอบด้วยนะครับจึ๊บ เลขไมล์ฮะของคันนี้อยู่ที่ 126,000 โล เชื่องเดียวติดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องเลขไมล์ก่อนคุณผู้ชมครับราคารถคันนี้ฮะ 369,000 บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 126,000 โลคุณผู้ชมครับ อย่ามองว่ามันไมล์เยอะนะครับรถปี 19 นะครับนะเดี๋ยวผมหารให้ดูเลย 126,000 โลรถปี 19 ผ่านมาแล้ว 6 ปีนะครับ 126,000 โลหารด้วย 6 ครับกดปุ๊บ 21,000 โลต่อปี นะครับแล้วถ้าต่อเดือนล่ะคุณผู้ชมหารครับ12ครับรถวิ่งมา เดือนละ 1,700 โลคุณผู้ชมครับคันนี้เหมือนกับว่าวันหนึ่งอ่ะ วิ่งแค่อาหาร 31 วิ่งแค่56 โลต่อวันเป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับพาลูกไปกินข้าวขับรถไปกลับทำงานนะครับออกต่างจังหวัดบ้างบางครั้งเดือนหนึ่งประมาณ 1,700 ผมก็ใช้รถประมาณนี้เดือนหนึ่งประมาณ 1,700 นะครับ เลขไมล์มาตรฐานเลยครับกับราคาครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,270 บาทเท่านั้นนะครับจอกลางทัชสกรีนมีให้ครับรองรับในส่วนของตัว เขาเรียกว่า T-Link นะครับ T-Link ได้ T-Link ได้วิทยุได้นะครับ USB เสียบได้บลูทูธได้มีเสียบสายอักนะครับมีให้เรียบร้อยใส่แผ่น DVD ด้านบนได้พร้อมกับมีกล้องถอยมาให้ แบบนี้ นะครับถอยก็สบายนะครับเดินหน้าก็คล่องตัวสำหรับ Vios นะครับ Airbag มีให้คู่หน้าการตกแต่งดีไซน์ก็สวยงามนะครับไม่ได้ขี้เล้าขี้เหร่เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับภายในก็จะมีสเปคประมาณนี้แหละ Vios ไม่เยอะอย่างที่ผมบอกเน้นใช้งานอย่างเดียวเลย Vios นะฮะเรามาดูต่อที่หน้าห้องเครื่องกันคุณผู้ชมครับจะได้เห็นว่าโครงสร้างหน้ารถเนี่ยเดิมขนาดไหนฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปล้วนแล้วก็เป็นโซ่เนี่ยไม่มีสายพานราวเลี้ยงเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันให้ชัดเจนครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi ฮะ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรครับ108 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ E85 ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าเติม 95 เถอะครับ ถนอมเครื่องนะครับเครื่องยนต์ครับสันดาปล้วนนะฮะ ซีลเครื่องครับไม่มีรอยเยิ้มคราบน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมครับมาร์กสีโรงงานตามคอท่อยังมีให้เห็น นะครับเสียงเครื่องยนต์ที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่นี้นะครับคือเสียงเครื่องยนต์ที่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็ เปิดแอร์คอมแอร์ทำงานเรียบร้อยนะฮะเบ้าโช้คครับเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ส่วนโค้งส่วนเว้าเม็ดอาร์คตะเข็บไม่มีโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับน็อตแก้มครับฝั่งขวานะครับไม่มีรอยขยับ นะครับน็อตคานน็อตแก้มไม่มีรอยขยับ นี่ นะครับหัวน็อตตัวในฝากระโปรงนะครับเดิมๆไม่มีรอยขยับแต่ตัวนอกเนี่ยมีรอยขยับนะครับตัวนอกเนี่ยบอกชัดเจนเลยมีรอยขยับเพราะอะไรฮะเก็บรอยสะเก็ดหินนะครับแต่ไม่ต้องกังวลตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับรถไม่มีการชนแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะคานเดิมๆอ่ะนี่คานเดิมๆผมตรวจสภาพรถให้274 จุดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นใบ cer ของตัวรถคันนี้เลยนะฮะ warranty ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าเจอซื้อคืน 100% ครับนี่ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับนี่ นะสวยๆแบบนี้เลยสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับแล้วก็ซีลด้านบนนี่เอาเล็บจิกเข้าไป เล็บจิกเข้าเห็นไหมครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios สีดำคันนี้ 1.5 รุ่น Mid รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับ 369,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนที่ 6,270 บาทตลอดอายุสัญญาฮะเลขไมล์วิ่งมาที่ 126,000 โลนะครับก็ถือว่ากลางๆครับไม่เยอะแยะอะไรมากมายนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้น้อยถึงหลักหมื่นแต่เป็นเกณฑ์มาตรฐานได้เลยนะครับกับราคานี้รถสีดำสวยๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้สนใจติดต่อมาครับ 0855366287 สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครสนใจติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับบิวเพชรยนต์บิวออสมือ2สำหรับวันนี้สวัสดีครับ